สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับเว็บไซต์ข่าวของ Newsweek รายงานนะครับว่าเรือดำน้ำรัสเซียที่มีความสามารถในการปล่อยขีปนาวุธนิวเคลียร์ถูกพบเห็นใกล้กับญี่ปุ่นซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐอเมริกาขณะที่รัสเซียนั้นยังคงแสดงพลังทางทหารในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกกระทรวงกลาโหมญี่ปุ่นรายงานว่าเรือรบรัสเซียสามลำได้แล่นผ่านช่องแคบโซยะหรือว่าที่รัสเซียเรียกว่าช่องแคบลาเปรูสขณะแล่นผ่านจากทะเลโอคอสไปยังทะเลญี่ปุ่นซึ่งเกาหลีใต้เรียกว่าทะเลตะวันออกกองเรือสัญชาติรัสเซียถูกติดตามขณะเดินทางผ่านจุดที่ห่างจากแหลมโซยะบนเกาะฮอกไกโดของญี่ปุ่น ยี่สิบ ตีไมล์ทางตะวันออกเฉียงเหนืออนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลระบุว่ารัฐสามารถอ้างสิทธิ์ในเขตน่านน้ำดินแดนที่ขยายออกไปได้ถึง สิบสามจุดแปด ไมล์จากแนวชายฝั่งตามรายงานหนึ่งในเรือรบรัสเซียคือเรือดำน้ำขีปนาวุธบอเรลคลาสที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์เป็นครั้งแรกที่กองทัพป้องกันตนเองของญี่ปุ่นพบเห็นเรือดำน้ำรัสเซียประเภทนี้ใกล้ดินแดนญี่ปุ่น เรือดำน้ำรัสเซียเดินทางพร้อมด้วยเรือลาดตระเวนวายักซึ่งระบุด้วยหมายเลขตัวถังเรือและเรือลากช่วยเหลือเรือวายักทำหน้าที่เป็นเรือธงของกองเรือแปซิฟิกรัสเซียกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นนั้นยังรายงานว่าเรือจีนสามลำได้แก่เรือพิฆาต ซี เอ็น เอส ไหหนานและ ซี เอ็น เอส ไคเฟิงและเรือเสบียง ซี เอ็น เอส ดองปิงฮูที่ระบุด้วยหมายเลขเรือได้แล่นผ่านช่องแคบโซยะไปทางตะวันออกระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมารัสเซียดำเนินการกองเรือดำน้ำขีปนาวุธเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์รวมถึงเรือบอเรลคลาสสามลำและเรือบอเรลเอคลาสห้าลำตามรายงานของสำนักข่าวด้านกลาโหมอย่างนาวานิว เรือดำน้ำแต่ละลำบรรทุกขีปนาวุธสิบหกลูกและขีปนาวุธแต่ละลูกสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้หกหัวรบด้วยกันในระหว่างการประชุมเมื่อเดือนกรกฎาคมเกี่ยวกับยุทธศาสตร์การพัฒนากองกำลังเรือดำน้ำรัสเซียประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นก็บอกนะครับว่าเรือดำน้ำกำลังมีบทบาทสำคัญในการรับประกันอธิปไตยและความมั่นคงของประเทศรวมถึงปกป้องผลประโยชน์และรักษาความเท่าเทียมเชิงยุทธศาสตร์ ขณะที่กองทัพเรือรัสเซียยังคงดำเนินสงครามอย่างต่อเนื่องต่อยูเครนแต่ยังคงมีความเคลื่อนไหวในภูมิภาคตะวันออกไกลและอินโดแปซิฟิกซึ่งญี่ปุ่นอธิบายว่าเป็นความกังวลด้านความมั่นคงอย่างมาก ในเอกสารปกขาวการป้องกันประเทศกองเรือแปซิฟิกรัสเซียเพิ่งทำสำเร็จโดยการปรับใช้กับเรือดำน้ำขีปนาวุธและเรือดำน้ำขีปนาวุธแบบดั้งเดิมเอกสารปกขาวการป้องกันประเทศของญี่ปุ่นในปีนี้บอกว่ากองทัพรัสเซียนั้นยังคงดำเนินกิจกรรมทางทหารอย่างเต็มที่ในบริเวณใกล้ญี่ปุ่นและพื้นที่โดยรอบแสดงถึงแนวโน้มในการปรับใช้อุปกรณ์ทางทหารล่าสุดในภูมิภาคทางตะวันออกไกลกิจกรรมทางทหารของรัสเซียในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกรวมถึงญี่ปุ่นร่วมกับความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์กับจีนกำลังก่อให้เกิดความกังวลด้านความมั่นคงในภูมิภาคอย่างมากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกล่าวในการประชุมเกี่ยวกับยุทธศาสตร์การพัฒนากองกำลังเรือดำน้ำรัสเซีย บอกว่าผมจะทำทุกสิ่งที่ผมได้กล่าวหลายครั้งเราต้องมีกองเรือที่ทันสมัยและมีอุปกรณ์ที่ครบครันที่สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามและความเสี่ยงในปัจจุบันและอนาคตได้อย่างเพียงพอนี่คือเหตุผลที่มีการปรับปรุงความสามารถของกองทัพเรือรวมถึงกองกำลังเรือดำน้ำอยู่ในบรรดาลำดับความสำคัญที่สุดของเรานอกจากนั้นยังมีการรายงานข่าวจาก ยู เอส Naval Institute News บอกว่ากองเรือแปซิฟิกรัสเซียปฏิบัติการเรือดำน้ำบอเรลและบอเรลเอคลาสห้าลำยังไม่ชัดเจนว่าเรือลำใดที่ญี่ปุ่นนั้นพบเห็นการเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาคแปซิฟิกและการแสดงพลังทางทหารของรัสเซียในพื้นที่ที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ขณะที่ญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงเพื่อตอบสนองต่อความท้าทายที่เพิ่มขึ้นจากกิจกรรมทางทหารของรัสเซียและจีนในภูมิภาคดังกล่าว รัสเซียเองนั้นมีแนวโน้มที่จะดำเนินกิจกรรมทางทะเลรอบญี่ปุ่นต่อไป ยังคงต้องติดตามว่าญี่ปุ่นนั้นจะเสริมสร้างการป้องกันประเทศเพิ่มเติมอย่างไรในการช่วยเหลือจากทางด้านสหรัฐอเมริกาการพัฒนานี้เน้นย้ำถึงความซับซ้อนของสถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคแปซิฟิกและความจำเป็นในการเฝ้าระวังและตอบสนองต่อความเคลื่อนไหวทางทหารที่อาจจะส่งผลกระทบต่อดุลอำนาจในภูมิภาคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THaUpdate นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ด้วยครับ